พึงพากันตั้งใจให้ดี ตั้งสติสำรวมใจเข้าไปภายใน อย่าให้ใจมันส่งออกไปข้างนอก จึงเรียกว่าภาวนา ภาวนานี่หมายความว่า ทำใจที่ไม่สงบให้สงบลง ทำใจที่สงบ อยู่แล้วนั้นให้มันเกิดปัญญา มันเป็นขั้นตอนไปอย่างนี้การภาวนา ไม่ใช่จะไปสงบอยู่อย่างนั้นเรื่อยไป ไม่ต้องคิดอะไรเลย อย่างนี้ อันนั้นก็ยัง ไม่ถูกต้องดี เพราะฉะนั้นการภาวนาเนี่ย การภาวนานี่ก็จึงต้องให้เข้าใจ หลักของการภาวนา ไว้ล่วงหน้าซะก่อน ถ้าเราไม่เข้าใจหลักอันนี้ ล่วงหน้าไว้ก่อนแล้ว มันก็จะดำเนินไป ไม่ตลอดสาย บางคนก็ไปได้ รับความสงบนิดๆหน่อยๆแล้วก็ อยู่ในความสงบนั้นซะ ไม่อยากคิดอ่านอะไร เช่นนี้มันก็ ยังไม่ถูกต้องดี มันก็จะไม่เป็นไปเพื่อ ความรู้ยิ่งเห็นจริง บุคคลผู้ที่ จะรู้จักบาปบุญคุณโทษ ประโยชน์หรือไม่ใช่ประโยชน์ ตลอดถึงอริยสัจสี่ ก็ต้องมา ทำใจให้สงบลงไป เสียก่อน อุปกรณ์ของการทำใจให้สงบก็ได้แก่ศีล ถ้าบุคคลใดไม่รักษาศีลให้บริสุทธิ์แล้ว จะมาฝึกฝนจิตใจทำใจให้สงบนั้นเป็นไปไม่ได้ ผู้มีศรัทธาแรงกล้า ในพระพุทธศาสนานี่ ก็ต้องปฏิบัติดังกล่าวมานี่แหละ อะไรที่เป็น กำลัง ของกันและกัน เราก็พยายามทำให้มันสมบูรณ์แบบ มันจึงจะหลุดพ้นจากทุกข์ภัย ในวัฏสงสารอันนี้ไปได้ เหมือนอย่างนักรบ ที่จะเข้าไปสู่สนามรบ ก็ต้องเตรียมอาวุธให้พร้อมเลย อาวุธสำหรับใช้ในระยะใกล้ อาวุธสำหรับใช้ในระยะไกล หมู่นี้มันก็มีพร้อมเลย แล้วเกราะสำหรับป้องกันตัว ก็ต้องมี เกราะสำหรับป้องกันตัวนั่นได้แก่สมาธิ นั่นแหละ การที่ระมัดระวัง ไม่ให้ข้าศึกมันยิงมาถูกได้ นั่นก็ได้แก่ศีล เป็นผู้สำรวม กายสำรวมวาจาของตนให้ เป็นปกติไปตาม พระพุทธบัญญัติที่ตนได้สมาทานมาแล้ว ทรงห้ามไม่ให้ทำอย่างไรเราก็ไม่ทำ ไม่พูด อย่างนั้นแหละจึงเรียกว่าเป็นผู้มี ศีลเป็นปกติ เหมือนอย่าง ทหาร ที่มันรู้จักหลบรู้จักหลีกกระสุนของข้าศึกนั่น ไม่พลีผามเข้าไป ต่อสู้กับข้าศึกทันที ต้องรู้จัก สถานะควรที่จะเข้าตีหรือไม่ควร อันนี้ เทียบกันได้กับบุคคลผู้รักษาศีล ก็จะต้อง ระมัดระวังการกระทำทางกาย อันนี้ว่ามัน ผิดศีลหรือไม่ผิด นี่ก็ต้อง พิจารณาก่อนจะทำอะไรลงไป การที่เราจะพูด อะไรออกไปแต่ละคำแต่ละเรื่อง ก็ต้องพิจารณาก่อน ว่ามันผิดศีลหรือไม่หรือไม่ผิด ถ้าไม่ผิดก็จึงพูด ก็จึงทำลงไป ถ้าเห็นว่าผิดก็ไม่ทำไม่พูด อย่างนี้แหละจึงเรียกว่าเป็นผู้รักษาศีล หมายความว่าเป็นผู้มีสติคอยระวังความประพฤติทางกายวาจา อยู่เสมอเสมอไป ระมัดระวังความผิดพลาด ถ้าไม่ระวังไว้อย่างนั้นมันก็เผลอไปจริงๆแหละ ดังนั้นจึงเรียกว่า เป็นผู้ทำความดีให้เข้าใจ นี่แหละที่ว่าพระพุทธเจ้าสอนว่าทำดีได้ดี เมื่อเวลายังไม่ได้ฝึกฝนกายวาจาอันนี้นะ คนเรามันก็ มักจะทำผิดไปบ้าง พูดผิดไปบ้าง นำความเดือดร้อนมาให้ทั้งแก่ตนและแก่ผู้อื่น และแก่สัตว์อื่น อยู่เสมอ ดังนั้นแหละ เมื่อเราได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว จึงมาวินิจฉัยตัวเอง เห็นว่าตนเองนี่ปล่อยตนเองไปตามยถากรรม ไม่มีการระมัดระวัง มันอยากโลภ เล่งเพ่งเลงไปแย่งสมบัติของใครมาเป็นของตนก็ เพ่งเลงไป ไปแย่งชิงเอาของเขามาเป็นของตนอย่างนี้นะ พอมันคิดอยากโกรธให้ใครมันก็ โกรธไปตามใจชอบ ตามอารมณ์ พอมันคิดอยากหลงอยากเมาอยากเพลิน ไปตามกระแสของโลกก็ปล่อยให้กายวาจาใจนี่เพลินไป โดยไม่นึกถึงว่าการเพลิดเพลินเช่นนั้นน่ะ มันมีผลดีต่อชีวิต ของตัวเองนี่อย่างไรบ้าง ไม่ได้ทวนกระแสจิตเข้ามาคิดดูเลย มีแต่เพลินไปละเริงไปหลงไป อันนั้นน่ะลักษณะแห่งความหลง ให้พากันเข้าใจ อย่าไปชอบใจกับความหลงอย่างนั้น มันจะพาให้ง่วงอยู่ในสงสารนี่ ออกจากโลกสงสารอันนี้ไปไม่ได้ ถ้าไปหลงเกาะหลงคล้องอยู่อย่างนั้นนะ ดังนั้นในศีลนั่นนะ ศีลห้า มันก็เป็นอีกขั้นต้นอันนั้นนะ ยังป้องกันความเพลิดเพลินไม่ได้ก่อน เพียงแค่ศีลห้านั่นนะ ก็ต้องศีลแปดเข้าไปวะนี่สัก เมื่อสมทานศีลแปดเข้าไป หรือสมทานศีล10เข้าไป คราวนี้ป้องกันความเพลิดเพลินมัวเมาได้ข้อศีลต่างๆนั่นนะ แต่ถ้าผู้ที่ สมทานไปแล้วไม่สำรวมระวัง เยอะมันก็เพลิดเพลินมัวเมาไปเหมือนเก่า ศีลก็เศร้าหมองหรือขาดไป ดังนั้นเมื่อ สมทานเข้าไปแล้วมันต้องสำรวมระวังจริงๆแม้ศีล227ก็เหมือนกัน ถ้า ปล่อยให้เพลินให้เมาแล้วมันอาจจะล่วงศีลได้ โดยไม่รู้ตัวเลยก็มี บางคนก็ล่วงทั้งที่รู้ตัว เพราะว่ามันเมา มันมืดมนในใจนู่นมองไม่เห็นโทษ มองไม่เห็นพุทธบัญญัติที่ห้ามไว้ว่ามันมีโทษ อย่างไรบ้าง เช่นนี้มันก็ล่วงได้ มันเป็นอย่างนั้นคนเรา ถ้าหลงถ้าเมาเข้ามาแล้ว ดังนั้นแหละ พระศาสดาจึงได้ทรงสอนให้เจริญสมาธิ ในอันดับ ต่อไป เพราะว่าให้ฝึกใจนี้ให้ตั้งมั่นลงไป เมื่อใจนี้ตั้งมั่นแล้วก็รักษาศีล ให้บริสุทธิ์ได้ ไม่ด่างไม่พร้อย จะอยู่ที่ไหนจะไปที่ไหน ก็ดี ก็ระมัดระวังกายวาจาใจของตนอยู่ในสถานที่ที่ตนอยู่ ที่ตนไปนั่นแหละ ไม่ใช่เลือกที่ ถ้าไปอยู่ที่หนึ่งจึงสำรวมตน ถ้าไปอยู่อีกที่หนึ่งแล้ว ไม่สำรวมตน เช่นนี้นะมันก็เลยชื่อว่าเป็นผู้ มีศีลไม่ปกติ ดังนั้นมันก็มาแต่จิตนั่นแหละจิตไม่ปกติ ศีลมันก็จะปกติได้อย่างไร เพราะว่าศีลมันก็มาจากจิต จิตคิดจะรักษาจะสำรวมระวัง อย่างนี้แล้วก็จึงได้สำรวมกายสำรวมวาจา ต่อไป ถ้าจิตไม่คิดว่าจะสำรวมระวังแล้ว ศีลจักไม่มีเลย ในการที่จิตจะสำรวมระวังก็เพราะมาฝึกให้มันตั้งมั่นลงไป อย่างว่านั่นแหละ มีสติควบคุมจิตให้ตั้งมั่นอยู่ภายใน ไม่ให้มันวอกแวกไปตามอารมณ์ต่างๆง่ายๆ จิตที่ไม่ได้ควบคุมไม่ให้ตั้งมั่นนี่นะ พอมีเรื่องอะไรกระทบกระทั่งเข้ามามันก็หวั่นไหวไปเลย อันนี้นะเป็นเหตุให้ คนเราร่วงศีลนะ ร่วงวินัย ไม่ว่าคฤหัสถ์ไม่ว่านักบวช เหมือนกัน ถ้าจิตไม่ตั้งมั่นแล้วมันร่วงได้แหละ ถ้ามีใครไปเตือนไปห้ามอ้าวทำไมล่ะจึงไปล่วง โอ้มันอดใจไว้ไม่อยู่วะ หรือว่ามันเผลอไป อย่างนี้นะ ก็แสดงว่าควบคุมใจตัวเองไม่ได้นั่นเอง มันถึงได้ล่วง เป็นอย่างนั้น ดังนั้นนะ การรักษาศีลก็ดีการทำสมาธิก็ดีมันต้องควบคู่กันไป อย่าไปเพียง เพ่งตั้งแต่จะทำสมาธิอย่างเดียว แล้วทางศีลไม่ สำรวมระวัง เช่นนี้นี่มันก็ จะเป็นไปไม่ได้เลยทำสมาธิ ก็เป็นไปไม่ได้ จิตจะสงบไม่ได้เลย ต้องให้เข้าใจ ถ้าหากว่าตนได้พลั้งเผลอไปอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างนี้แล้ว เมื่อระลึกได้ก็อธิษฐานใจเลย ตอนนี้ไปข้าพเจ้าจะไม่ทำอย่างนั้นจะไม่พูดอย่างนั้นต่อไป ด้วยความสัตย์ความจริงอันนี้ก็ขอให้ บาปกรรมความชั่วนั้นจงระงับไป ขอให้จิตของข้าพเจ้าตั้งมั่นเป็นสมาธิลง ในปัจจุบันนี้ มันต้องอย่างนี้นะ การละบาปบำเพ็ญบุญเนี่ยให้เข้าใจ เมื่อเรารู้ว่า ทำอย่างนั้นพูดอย่างนั้นมันเป็นบาปไปแล้วแล้วก็ได้หลงทำไปพูดไป เช่นนี้แล้วก็อธิษฐานใจละเว้นจริงๆ บาปนั้นมันก็ถึงจะระงับไปได้ ถ้าหากว่าบุคคลทำไปแล้วพูดไปแล้ว ระลึกไม่ได้หรือ ไม่ยอมระลึกไม่ยอมอธิษฐานใจละ เช่นนี้แหละมันบาปนั้นมันจะไม่หมดเลย มันจะไม่ระงับไปจากจิตใจของผู้นั้น ให้เข้าใจ เมื่อเรา รู้สึกตัวอย่างว่านั้นแล้วอธิษฐานใจละ เสมอเสมอไปแล้ว ความระมัดระวังมันก็ถี่เข้าไปโดยลำดับแบบนี้นะ ความระมัดระวังไม่ให้เผลอเลอเลินเล่ออันนั้นนะ มันก็ถี่เข้าไป ความพลั้งเผลอมันก็น้อยลง ความรู้ตัว ความสังวรระวังมันก็ถี่เข้า ศีลมันก็ค่อยบริสุทธิ์เข้าไป จิตก็ จะตั้งมั่นสม่ำเสมอไป เมื่อมีศีล บริสุทธิ์เข้าไปนะ นี่นับว่าเป็นบทบาทเบื้องต้น ของการฝึกฝน จิตใจอันนี้ให้พากันเข้าใจ เมื่อ ตนทำใจให้สงบได้ด้วยวิธีใด ก็จำวิธีนั้นไว้ แล้วเมื่อออกจากสมาธิไปแล้วก็ สำรวมใจไปเรื่อยๆไปอย่างนั้นแหละ พยายามสำรวมใจของตนให้เป็นปกติไป เช่นนั้น ไม่ใช่ว่าพอออกจากสมาธิไปแล้ว เลยจะปล่อยใจของตนให้เลื่อนลอยไปเหมือนเดิมนั้น อย่างนี้มันก็ ไม่ถูกต้องเลย ความประสงค์ที่ท่านให้ภาวนาให้ทำใจสงบนั้น ก็เพื่อที่จะ ให้รักษาจิตที่ตั้งมั่นอยู่นั้นให้มันตั้งมั่นสม่ำเสมอไป ไม่ใช่ให้มาตั้งมั่น อยู่แต่ที่ขณะ นั่งสมาธิอยู่นี่เท่านั้น แม้ออกจากสมาธิไปแล้วก็ให้มันตั้งมั่นไปเสมอ มีสติคอยควบคุม ไปอยู่เสมอทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอน ก็ระมัดระวังไปอยู่อย่างนั้น ท่านยังแนะนำให้บริกรรมพุทโธ เข้าประกอบไปด้วย ถ้าผู้ใดคิดว่า ใจของตนเองนี่มันอยากจะคิดแส่ไปทาง ภายนอกอยู่บ่อยๆอย่างนี้ มันจะห้ามไม่ค่อยไหวก็ต้องนึกพุทโธกันเอาไว้ พอนึกพุทโธก็ต้องให้พุทโธนั้นมา ตั้งอยู่ภายในปัจจุบันนี้ เรียกว่าให้พุทโธอยู่ภายในใจหมายความว่าอย่างนั้นแหละ อย่านึกพุทโธส่งออกไปข้างนอก นี่เอาพระพุทธคุณนี้รักษาจิตนี่ไว้ ให้มันตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน